สวัสดีเช้าวันพุธนะคะ วันนี้ยาหวือ มาทำงานตามปกติค่ะ ปกติของการทำงานของยาหวือ ทุกเช้า มาหม้องเฮ็ดงาน เฮ็ดโน่นเฮ็ดนี่นั่นนี่แล้วก็ชงกาแฟ กินอาหารเช้าค่ะ อาหารเช้าของยายหวือก็ง่ายๆ ข้าวซองอันหนึ่ง กาแฟหนึ่งแก้วค่ะ ข้าวซองก็จะไปซื้อร้านขนมปังฝั่งตรงข้าม มีสองร้าน ก็สิมานั่ง กินกาแฟท่าลูกค้า พอลูกค้าเข้ามาก็ ก็คือเฮ็ดงาน งานยายหวือก็บ่อิหยังหนักหนาดอก เฝ้าลูกค้าบริการลูกค้า รับโทรศัพท์ เบิ่งโน่นเบิ่งนี่ให้ลูกค้า จัดระเบียบจัดโน่นจัดนี่ให้เขา มันก็บ่หนัก แต่บางครั้งมันก็หนัก เพราะว่า เราต้อง อิหยังล่ะ เวลาลูกค้ามาเราต้องสนใจลูกค้า เราก็สิเล่นบ่ได้เนาะ ให้ความสำคัญกับเขา มันก็เลยหนัก เพราะบางคนมันก็มาแต่ละคนก็บ่คือกันเนาะค่ะเนาะ ต่างคนนานาจิตตังนิสัยบ่คือกัน ต้องพยายามเฮ็ดจั่งใดสิให้ถูกใจลูกค้า แต่ยายหวือก็มีเวลา เวลาลูกค้าเข้าห้องนวด อย่างน้อยก็หนึ่งชั่วโมง ยายหวือก็มีเวลาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ฟ้าวเฮ็ดแล้วแต่เช้า เพื่อตอนนี้ยามมื้อวันสิได้มาเล่นนำหมู่ ตอนนี้ยามมื้อวันก็สิได้มาเล่นกับหมู่ ติดหมู่ค่ะช่วงนี้ติดหมู่ มาเลยเดี๋ยวกาแฟ ยายหวือเข้างานเก้าโมงเช้าเลิกสามทุ่มค่ะ มันก็โดนเนาะ แต่ว่าอยู่นี่มันก็คืออยู่เรือนเจ้าของ มันบ่คือไปหม้องเฮ็ดงานหม้องอื่น คันอยู่นี่เราก็เล่นได้ อิหยังได้ ก็คืออยู่เรือนเจ้าของมันก็เลย ถึงสิอยู่โดนฮอด สองทุ่มสามทุ่มมันก็อยู่ได้ พอเวลาบ่มีลูกค้าอยู่ก็แล่นเล่นอยู่นำหมู่นี้ ฟังเพลงเบิ่งหนัง เปิดเพลงเต้นอยู่คนเดียว เอาแนวใส่หูเพื่อสิบ่ได้รบกวนคนอื่นเขา ก็เฮ็ดไปจิปาถะ ก็ ก็เลยพออยู่ แต่ช่วงนี้ก็ติดหมู่แต่ก็ ม่วน ม่วนค่ะม่วนแต่ติดหมู่อยู่ใน โซเชียลนี่ก็ม่วนดีคือกัน มันเป็นอิหยังอีก ที่ยายหวือบ่เคย บ่เคยรู้บ่เคยเห็นเนาะ แล้วก็มาเห็น แล้วก็ทำความเข้าใจก็มาเห็นก็มาฟังหมู่เว้าโน่นนี่นั่นแลกเปลี่ยนประสบการณ์ ย่าหวือก็บ่มีประสบการณ์ที่สิไปแลกเปลี่ยนกับเขาเจ้าย่าหวือก็เป็น สิฟังซะมากกว่า ฟังแล้วก็เก็บมาคิดว่า อิหยังคือหยังอันใดเป็นไปได้อันใดเป็นไปบ่ได้เนาะจ้ะเนาะก็คือการเรียนรู้ของย่าหวือ ก็คือฟังฟังฟัง ฟังหลาย ถ้าเว้าก็สิเป็นเว้าเล่นถ้าเว้าเป็นหลักการย่าหวือก็เว้าบ่เป็นเนาะเพราะย่าหวือบ่มีความรู้สิไปนำเสนอหมู่ก็เลย สิเป็นสไตล์เว้าเล่นซะมากกว่า คลิปนี้ก็แค่มาทักทายเพื่อนๆเด้อค่ะเด้อเช้าวันพุธ กับชีวิตประจำวันของย่าหวือนะคะ ย่าหวือก็ ก่อนสิจบคลิปก็ฝากเพื่อนๆหน่อยนะคะ กดติดตามกดไลค์ให้ย่าหวือหน่อยเด้อค่ะเด้อ ฮักย่าหวือก็อย่าทิ้งย่าหวือนะคะย่าหวือรักทุกคน แล้วก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขในการใช้ชีวิตเนาะค่ะเนาะบ่ว่าสิเป็นวันพุธหรือวันหยังก็อย่า ขอให้ทุกคน มีความสุข ความเจ็บอย่ามาได้ความไข้อย่ามากายที่เขาเจ้าว่าความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ มันแม่นค่ะพอย่าหวือมีพอมีอายุขึ้นมา เราสิรู้สัจธรรมข้อนี้ เนาะค่ะเนาะย่าหวือก็ฝาก คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ล่ะค่ะขอให้ทุกคนมีความสุขในการใช้ชีวิตประจำวันของทุกๆวันนะคะจากใจย่าหวือค่ะสวัสดีค่ะ